พะเยา ต้นจำปาลาวร้อยปีโอบพระเจ้าทันใจ เชื่อเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ปกปักพระธาตุจอมทอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าต้นจำปาลาวอายุกว่าร้อยปี ภายในวัดพระธาตุจอมทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ที่เป็นต้นจำปาเก่าแก่ โดยครูบาเจ้าศรีวิชัยเกจิดังล้านนา ได้ธุดงค์มาปักกลดใต้ต้นจำปาต้นนี้ ซึ่งต้นจำปาลาวต้นนี้มีลักษณะพิเศษ ต้นใหญ่โค้งงอแผ่กิ่งโอบล้อมองค์พระเจ้าทันใจอย่างงดงามและน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านเชื่อเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มีวิญญาณผู้ปกปักรักษาวัดสถิตอยู่ ต้นจำปาเหล่าต้นนี้ไม่เพียงแค่มีอายุยืนยาวกว่าร้อยปีเท่านั้น แต่กิ่งก้านยังแผ่กว้างออกไป โดยโค้งล้อมพระเจ้าทันใจ ข้างองค์พระธาตุจอมทองไว้ ราวกับอ้อมกอดแห่งการคุ้มครอง ทำให้ผู้พบเห็นต่างรู้สึกถึงพลังความศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้ง ตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่มีเรื่องเล่าว่าในอดีต ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ธุดงค์มาปักกลดใต้ต้นจำปาลาวบริเวณนี้จนถึงปัจจุบัน นับแต่นั้นไม่มีใครกล้าแตะต้อง ผู้คนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่มาสักการะพระธาตุจอมทอง ก็จะมาสักการะขอพรกับต้นจำปาลาวต้นนี้ เรื่องสุขภาพรวมถึงการปกป้องจากภัยร้าย เชื่อกันว่าหากตั้งจิตอธิษฐานด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้จะเมตตาประทานพรให้สมหวัง ต้นจำปาลาวจึงไม่ใช่เพียงแค่เงาร่มไม้ธรรมดา แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของผู้คนทางใกล้ไกลอีกด้วย